สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้เบิดชัยก็มีบอนสีมาแบ่งปันอีกละ แต่เป็นต้นเล็กๆนะ คือไม่ใช่ต้นเล็กๆดิ มีน้อยนะ <laughs> มีน้อยนะครับ เป็นบอน แบบสวยๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับผม นี่เดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนะครับเนาะ มาดูกันว่า <laughs> จะเป็นยังไงนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าเออ บอนบอนบอนสีนะครับเนาะกลุ่มบอนสีคึกคักกันมาก <laughs> มีดราม่าไม่เว้นแต่ละวัน <laughs> แต่ก็แล้วแต่เขานะครับ ผมก็เข้าไปสิงอยู่ในนั้นเฉยๆนะครับ ไปส่องดูไม้ ไปดูการขายบอนราคาบอนนะครับ อะไรในนั้นเนาะผมก็จะ ตามนั้นแหละ <laughs> ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เขาดราม่าอะไรของเขาก็ช่างเขาเถอะนะครับ <laughs> เราก็อยู่ของเราแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้มีบอนสีอะไรมาแบ่งปันครับ ไปชมกันเลยครับ มาครับทุกท่านเรามาแบ่งปันต้นแรกเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมาก ก่อนอื่นนะครับเนาะขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็ แบบโอนนะครับเหมาเหมาห้าสิบบาท แล้วก็เก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาหกสิบบาทนะครับ ปีนี้ไปรษณีย์ไทยไม่มีโปรโมชั่นลดค่าส่ง <laughs> ค่าส่งบานเบอะเลยทุกท่าน โอ้โหโคตรแพงค่าส่ง เอาละครับตอนนี้ไม่รู้ก็ ทางพวกเรานะครับเนาะพ่อค้าบอนสีแม่ค้าบอนสีจะรับมือกับค่าส่งยังไง แต่สำหรับผมก็ ช่างมันเถอะนะครับเนาะขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะ รับเป็นภาระไว้ก่อนนะครับสำหรับค่าส่ง <laughs> ยังไม่ขึ้นที่อื่นขึ้นแล้วนะ บางเจ้าขึ้นค่าส่งหนึ่งร้อยแล้วนะครับ แต่ผม เอาแค่ห้าสิบบาทพอคนละครึ่งทางเนาะพี่เนาะ มาครับผมเริ่มกันเลยต้นแรกนะครับนี่ ศิลาหุ้มทอง ป้ายแผงเหลืองนะครับ มีต้นเดียวนะครับเนาะ ผ่าแผงมานะครับ ดูศิลาหุ้มทองแล้วดูหลอดใหม่ ใบใหม่เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ด่างมาเชียวเหลืองมาเลยนะครับเนาะหลอดใหม่ดูดูตรงนี้ก็รู้อะทุกท่านนี่ ด่างนะครับด่างเหลืองนะครับ มาครับศิลาหุ้มทองกระถางนี้นะครับผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับนี่ ทำไมแพงจังอะเพราะว่ามันไม่มีละมันไม่ใช่บับเบิลบีด้วย <laughs> มันไม่ใช่บับเบิลบีด้วยนะครับแล้วมันเป็นศิลาหุ้มทองแผงเหลืองนะครับเนาะถ้าบับเบิลบีมันจะตรงกลางเหลือง แล้วตรงนี้มันจะสีเขียวแหมถ้าเป็นบับเบิลบีนะ แต่อันเนี้ยตรงนี้เขียวแล้วตรงนี้เหลืองอ่าทุกท่านดูสิมันไม่มีอ่ะ <laughs> ถือว่าเป็นบอนแปลกนะครับ กระถางนี้ห้าร้อยบาทนะครับทุกท่านผมขอเถอะ <laughs> กว่าจะทำได้แผงๆแบบนี้แล้วก็รอฟอร์มได้แบบนี้นะ นานนะครับ <laughs> อันนี้ก็ซุกไว้นอนดูอันนี้ผมค้ำไว้ให้มันแบบดูสวยงามนะครับนี่ นี่ครับศิลาหุ้มทองแผงด่างเหลือง ห้าร้อยบาทครับทุกท่านกระถางนี้นะครับ ต่อไปครับผมกระถางต่อไป วันนี้จัดบอนแรก่อนแล้วกัน <laughs> บอนแร นี่ เก้าแต้มทุกท่าน เก้าแต้มกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว แยกหนอนะครับเก้าแต้มกระถางนี้แยกหนอปกติเก้าแต้มเขาจะป้ายใบหนึ่งไม่ป้ายใบหนึ่งเหลืองใบหนึ่งไม่เหลืองใบหนึ่งแต่อันนี้ดูเหลืองป้ายทุกใบนะครับดู เหลืองมาแล้วเม็ดขึ้นมาแล้วนะครับป้าย นี่เหลืองมาแล้วอันนี้ก็เหลืองอันนี้ก็เหลืองเห็นไหมอันเนี้ยแยกหน่อนะครับแล้วก็สวยแล้วแล้วดูราก โอ้รากทะลุกระถางแล้วทุกท่าน ฝั่งนี้ก็ทะลุนี่เห็นไหม นี่ครับผมนี่ครับ อ่าเก้าแต้มกระถางนี้นะครับ อ่าไม้แรนะครับเนาะขอที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับเก้าแต้มไม้แยกหน่อนะครับเจ็ดร้อยบาทนี่ สวยๆเลยครับผมแยกหน่อจัดให้สวยๆเลย เจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับเก้าแต้มใครยังไม่มีนะครับเนาะบอนสีเก้าแต้มนะครับ ไม้แบบ ไม้แบบกำลังแบบตึงตังฮือฮากันเลยนะครับใครยังไม่มีก็เก็บมีเม็ดนะครับเนาะเม็ดชมพูป้ายแดงป้ายเหลืองสีเขียวนะครับครบนะครับเนาะ เก้าแต้มเจ็ดร้อยบาทครับครบเลยสำหรับต้นนี้นะครับ ต่อไปครับผม ต่อไป นี่เทพพสุธา เทพพสุธานี่ครับผม <laughs> กระถาง สามจุดห้า นิ้ว ก็เกือบสี่นิ้วนั่นแหละนะครับแล้วดู ความเหลืองความสวยของเขาเทพพสุธากระถางนี้ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่บอนกาบเหลืองนะครับดูสวยงามเลยเทพพสุธากระถางนี้ นี่เหลืองเขียวนะครับใครยังไม่มีเหลืองเขียวจัดต้นนี้ไปได้เลย สี่ร้อยห้าสิบ เทพสุธาไฮไฮ <laughs> แล้วจะ ไฮไฮทำไมเนี่ย <laughs> เพราะความสวยไงดูครับผม สวยงามมาก นี่สี่ร้อยห้าสิบนะครับเทพพสุธา ต่อไปครับผม หลวงตาเมืองนี่ หลวงตาเมืองกระถางนี้สวยจัดเลยดูทุกท่าน ด่างครบๆด่างสวยๆดูครับผม ด่างทุกใบ ด่างตั้งแต่ใบล่างอ่ะใบนี้ใบนี้ด่างทุกใบอ่ะ หลวงตาเมืองกระถางเนี้ยแล้วหลอดใหม่มาก็ด่างนะครับครบเซตทุกท่าน หลวงตาเมืองกระถางนี้ครบเซตเลยเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะกระถางใหญ่นะครับนี่ สองร้อยห้าสิบหลวงตาเมืองกระถางนี้ด่างสวยทุกท่าน ดูความด่างแปลกของเขา หลวงตาเมืองนี่ก็ยังเป็นบอนที่สวยอยู่นะผมว่าเนาะ <laughs> ก็ยังสวยอยู่นะครับสองร้อยห้าสิบนะครับสำหรับหลวงตาเมืองเอาไปตั้งแม่ได้เลยสวยๆนะจ๊ะ ต่อไปครับผม บอนสี มณีล้อมใจ มณีล้อมเพชร <laughs> ดูครับทุกท่าน มณีล้อมเพชรกระถางนี้ฟอร์มสวยมณีล้อมเพชรนี่เป็นไม้ที่ฟอร์มสวยนะผมว่า ดูครับความด่างของเขามาแล้วเนาะ สวยงามเลยนะครับทองสีทองเข้าแล้วนะครับนี่ นี่ครับด่างเห็นไหมด่างสวยเลยอันนี้ก็ด่างมณีล้อมเพชรนี่ตอนเล็กๆนี่ อาจจะดูไม่ค่อยด่างนะครับแต่เลี้ยงไปนานๆนี่เขาจะกัดด่างแบบดำๆแดงๆเนาะฟอร์มสวยไม่สูงนะครับเนี่ยมณีล้อมเพชรกระถางนี้ขอที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบสำหรับมณีล้อมเพชรกระถางนี้ทุกท่านดูฟอร์มสวยฟอร์มสวยจริงๆตั้งตรงแล้วมีหลายใบด้วยดูสิ อ่าฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบอะ มณีล้อมเพชรกระถางนี้ ฟอร์มสวยมากนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต้นต่อมาครับทุกท่านนี่โวคาโนดูครับ ด่างสวยมาก อันนี้ด่างฮาร์ปนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยด่างฮาร์ปเลยนะเนี่ย <laughs> ด่างฮาร์ปฮาร์ปเลยนะครับ <laughs> เอ่อโวคาโนนะครับกระถางนี้นะครับกระถางที่หนึ่งเนาะ ขอที่ โวคาโนกระถางนี้ขอสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทแล้วกันโวคาโนกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับทุกท่านแล้วด่างสวยด้วย สองร้อยยี่สิบนี่โวคาโนนะครับ ด่างสวยด่างทุกใบดูตั้งแต่ใบแรกอะ่ะเห็นไหม ด่างดำดำ นี่ดำแดงโวคาโนผมหน้าดำแดงนี่ด่างแล้วก็ด่างสวยนะครับ สองร้อยยี่สิบครับโวคาโนกระถางที่หนึ่ง ต่อไปโวคาโนกระถางที่สอง ต้นโตๆเลย นี่โอ้โห ด่างสวยนะครับสองร้อยยี่สิบบาทคือกันนะครับต้นนี้ <laughs> โวคาโนด่างสวยมากดูทุกท่านนี่ สองร้อยยี่สิบนะ นี่ครับด่างงามๆเลย โวคาโนเป็นบอนแบบตอนนั้นดำแดงแล้วก็มาแรงมากนะครับช่วงนี้เทรนดำแดงก็เหมือนจะกลับมานะครับเพราะว่า อ่าเห็นบอนใบไผ่อะ บอนบอนใบไผ่ถ้าดำแดงนี่โอ้โหขายดีมากนะครับนี่ครับสวย ด่างทุกใบเหมือนกันนะครับโวคาโน สองร้อยยี่สิบบาทกระถางที่สองนะครับ ต่อไปครับผมต้นสุดท้ายของวันนี้ <laughs> หลวงตาเมืองอะ หลวงตาเมืองกระถางนี้ดู สวยงาม กระถางนี้ขอสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทต้นโตดูเถอะ ต้นโตมากๆเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับสำหรับ อ่าหลวงตาเมืองกระถางนี้นะครับ ดูมันอาจจะไม่ด่างทุกใบ แต่มันก็ด่างเกือบทุกใบ <laughs> เอ๊ะพูดยังไง <laughs> นะแต่มันก็สวยนะครับเนาะด่างสวยนะครับสำหรับหลวงตาเมืองต้นโตสองร้อยบาทนะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้เนาะ ก็สนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับบางท่านโทรมาเบิดชัยไม่อาจจะไม่ได้รับเพราะว่าอาจจะเอามือถือวางไว้ชาร์จแบตไว้หรือว่าลงไปรับประทานอาหารข้างล่างในครัวนะครับก็เลยไม่ได้รับเนาะชาร์จแบตไว้แล้วก็ลงไปทานข้าว ก็ลองทักไลน์มาทิ้งไว้นะครับทักไลน์มานะครับก็จะรีบตอบให้โดยเร็วเลยบางท่านนี่เออบางคนนี่คือแบบ โทรมานะผมก็ติดสายบางท่านก็ทักไลน์มาโอ้โหผมไม่รู้จะตอบใคร <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความสนใจบอนสีของเบิดชัยเนาะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ